างสไลด์นำเสนอด้วย AI ภายใน 10 นาที สำหรับใครค่ะที่จะต้องออกไปนำเสนอต่อหน้าผู้คน แล้วคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะใช้สไลด์และใช้ Presentation ในการนำเสนอ โดยการที่คุณมีระยะเวลาในการทำสไลด์จำกัด พี่บอกเลยว่าเพียงแค่คุณค่ะรู้เครื่องมือ 3 อย่างนี้ นั่นคือ ChatGPT Word และ PowerPoint คุณเองก็สามารถที่จะสร้างสไลด์นำเสนอได้ภายใน 10 นาที สำหรับการนำเสนอนะคะ องค์ประกอบหลักแล้วค่ะ มีองค์ประกอบ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเลยคือเนื้อหา ส่วนที่ 2 ค่ะ นั่นคือสไลด์นำเสนอ และส่วนที่ 3 นั่นคือวิธีพูดนำเสนอ ซีรีส์นี้ค่ะ ประกอบไปด้วยการสร้าง 2 ส่วน นั่นคือสร้างเนื้อหาและสร้างสไลด์นำเสนอ ถ้าหากคุณนะสามารถที่จะสร้างเนื้อหาได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว และหากคุณสามารถสร้างสไลด์นำเสนอได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วเช่นกัน พิมพ์จะบอกเลยว่าคุณจะเป็นต่อในการนำเสนอ เพราะคุณจะมีเวลาในการเตรียมการพูดนำเสนอนั่นก็คือองค์ประกอบที่ 3 ดังนั้นแล้วค่ะสำหรับใครที่มีระยะเวลาในการเตรียมการนำเสนอจำกัด แต่จำเป็นต้องมีสไลด์และ PowerPoint ซีรีส์นี้ค่ะ ตอบโจทย์คุณเลย นั่นคือทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อหาและสร้างสไลด์นำเสนอในองค์ประกอบแรกและองค์ประกอบที่ 2 อย่างรวดเร็ว เร็วที่สุดคือภายใน 10 นาที ซีรีส์นี้นะคะ พิมพ์แบ่งออกเป็น 3 บทเรียนด้วยกัน บทเรียนแรกค่ะ นั่นคือการสร้างเนื้อหาด้วย ChatGPT บทเรียนที่ 2 คือการสร้าง outline ด้วย Word และบทเรียนที่ 3 คือการสร้างสไลด์นำเสนอด้วย PowerPoint พร้อมเทคนิคการสร้างสไลด์ให้ดึงดูดใจผู้ฟัง ซึ่ง 3 บทเรียนนี้ค่ะ จะทำให้คุณมีวัตถุดิบในการพูดที่ดี เป็นส่วนส่งเสริมค่ะ ให้คุณสามารถนำเสนอได้อย่างเข้าเส้นชัยได้ คุณพร้อมแล้วไปเริ่มต้นที่บทเรียนที่ 1 เลย นั่นคือการสร้างเนื้อหาด้วย ChatGPT ค่ะ